ขาสิครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮ้า ช่วงครึมๆครับ ถือว่าช่วงนี้พี่น้องฝนกะยังบ่ตกครับ หลังจากตั้งแต่ปลายเดือนมานะครับ นี่บรรยากาศฝากพี่น้องเฮ้านี่ก็เป็นว่าที่ ผมได้จับยานมพี่น้องจับแยก เมียอยู่แยกลูกมาได้ผสมแล้วครับ เป็นว่าบามันหัวหลุน นี่ครับ แยกลูกขึ้นมาอยู่นี่แหละครับมันเว้นครับ บรรยากาศนี่เป็นหญ้าเพ่งโกลา นะครับนี่ตัว นวลนี่ครับเป็นลูกของเพิ่นครับ ลูกที่ผมได้จับยานมมาได้พี่น้อง นี่ครับตัวนี้แหละครับ นี่ ที่ผมได้จับยานมครับตัวนี้ นวลนี่ครับเป็นลูกผสม บีมัตเตอร์เด้พี่น้อง เป็นลูกผสมบีมัตเตอร์ลูกสาวเจ้าโทบะฮอกนะครับเป็นลูกสาวเจ้าโทบะฮอก แยกตั้งแต่ห้าเดือนพี่น้อง นี่เพิ่นก็ได้เจ็ดเดือนแล้วครับได้เจ็ดเดือนแล้วนี่ครับ ได้เจ็ดเดือนแล้วแยกออกมา กำลังกิน หญ้าเพียงโกลา ข้อดีที่ได้ แยกแม่แยกลูกก็คือได้ผสมเร็วนะครับได้ผสมเร็ว นะครับบ่ได้เสียเวลาในว่าปีละโต นะครับแยกเลยก็ได้ห้าเดือน ก็ได้ลูกประมาณสิบสองสิบสามเดือนนั่นแหละครับ ช่วงแยกมานะครับก็ได้บำรุงเพิ่นเพิ่นก็อ้วนเพิ่นสัดเลย เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับ กินหญ้าเพ่งโกลา แต่ยังบ่ได้ ทำห้างเฮ็ดห้างให้เพิ่นพี่น้อง นี่ครับให้เพิ่นกินแบบนี้ก่อน นี่ครับ ตัวนวลๆนี่ครับ ไปแล้วครับนี่ มาแล้วพี่น้อง อืม นี่แม่ของเพิ่นครับ นี่ให้ยาแล้ว นะครับให้ยาเพิ่นก็กินอิ่มแล้ว กินดีกินจริง ตัวแดงนี่ผมก็แยกมา สุดท้ายเลยครับ แม่ครับแม่ของเพิ่นก็ยกคอก คอกด้านในนะครับตัวแดง อันนี้ก็เป็นลูกไส้เจ้าโทบะฮอกคือกันครับนี่ครับ ลูกไส้เจ้าโทบะฮอกอายุได้สี่เดือนกว่าผมก็แยกมาได้ห้าเดือนแล้วครับนี่ แม่เพิ่นก็ได้ผสมแล้วครับ ได้ผสมทั้งสองตัวแล้วครับการแยกแม่แยกลูก นะครับบ่ได้เสียเวลา บริเวณคอกก็เริ่มแห้งแบบนี้แหละครับ โอ้ยช่วงหน้าฝนนะฝนตกน้ำขังพี่น้อง พอแต่ฝนทิ้งช่วงกันนี่แห้งเลย นะครับ คอกบ้านๆ เลี้ยงว่าต้นน้ำเลี้ยงว่า สายพัฒนา อยู่แบบนี้แหละพี่น้อง ช่วงนี้ถือว่า พี่น้องเฮาก็เริ่ม ปลูกหญ้าแล้วครับ เริ่มปลูกหญ้าหลายแล้วครับก็มีพี่น้องได้มาแบ่งถอนพันธุ์หญ้านำผมเลยครับ ถอนพันธุ์หญ้าเพงโกลานี่ครับ เอาไปปลูกนะครับ หญ้าถอนพันธุ์ก็ต้องได้อายุได้พี่น้อง สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะครับ อืม ต้องได้อายุนะครับ นี่ก็หญ้าเดือนเดียวได้พี่น้องครับว่ากินอยู่นี่ครับหญ้าเดือนเดียว ได้หญ้าถอนพันธุ์ก็ต้องได้อายุนะครับสองเดือนครึ่งถึงสามเดือน นะครับให้เพิ่นได้ ปลูกแล้วติดเลยเกิดเลยครับแพงโกลาเป็นหญ้าที่ปลูกง่าย นี่นะครับลูกของเพิ่น กำลังกินหญ้าแพงโกลาแพงโกลาเป็นหญ้าที่ปลูกง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตสูง ต่อไร่ได้พี่น้องนี่ กำลังกินดีกินเก่ง เก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรได้ดีพรได้เลิศดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง กาขวาสวัสดีครับ